ชวีวันถามว่าแอดมินช่วยสอบถามให้หน่อยว่าทำไมคนเป็นไทรอยด์ถึงทานอาหารเสริมแล้วไม่ได้ผล จริงๆก็ไม่มีใครทานอาหารเสริมได้ผลนะครับ ไม่มีใครที่ทานอาหารเสริมอย่างเดียวแล้วผอมลงนะครับ ไม่มีใครทานอาหารเสริมอย่างเดียวแล้วสุขภาพดี ไม่มีใครทานอาหารเสริมอย่างเดียว แล้วไม่เป็นโรคเลยนะครับ จริงๆแล้วอาหารเสริมมันเป็นแค่ตัวเสริมเท่านั้น ดังนั้นคนที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ หรือเป็นโรคไทรอยด์ต่ำก็ตามนะครับ แล้วรู้สึกว่าตัวเองอ้วนง่าย ถ้าเราจะผอมอาหารเสริมเป็นแค่ตัวเสริม ตัวหลักคือการออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายทุกเช้าหรือทุกเย็น จะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีระบบการเผาผลาญที่ดี ช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นอวัยวะที่เผาผลาญพลังงานมากสุด ดังนั้นถ้าเราไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อจะฝ่อ พอกล้ามเนื้อฝ่อระบบการเผาผลาญก็จะแย่ลง ข้อที่ 2 คือควรจะต้องคุมอาหาร ต่อให้คุณกินอาหารเสริมดีขนาดไหนก็ตามคุณก็ต้องคุมอาหาร เพราะถ้าคุณไม่คุมอาหารนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคุณไม่คุมอาหาร คุณก็กินข้าวแป้งน้ำตาลไปเกินความจำเป็น กินน้ำมันพืชเข้าไป กินน้ำมันหมูเข้าไป กินหมู3ชั้นเข้าไปนะครับ กินเนื้อวากิวเข้าไป ไขมันมันก็เข้าไปอยู่ในร่างกาย มันไม่ไปอยู่ตรงไหน มันก็ไปอยู่ที่พุง มันก็ไปอยู่ส่วนต่างๆทำให้เราอ้วนดังนั้น คนที่เป็นไทรอยด์ผมมีลูกศิษย์เยอะมาก มีแฟนคลับเยอะมากเลยที่เป็นไทรอยด์จะสามารถผอมได้ เพราะเขาต้อง 1 ออกกำลังกาย 2 คุมอาหารลดข้าวแป้งน้ำตาลและไขมันที่เกินความจำเป็น และ 3 อาหารเสริมเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้น อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง บางคนบอกว่าทุกเย็นต้องรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คนอ้วนเนี่ยเวลาทานข้าวเยอะๆแล้วมันจะอ้วนเร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้ทานเป็นนิวล็อกก็ได้ นิวล็อกปกติใน 1 กล่องเนี่ยจะมีอยู่ 20 เม็ดด้วยกัน โดสตามมาตรฐานคือการกิน 2 แคปซูลก่อนมื้ออาหารนั้น เช่นก่อนมื้ออาหารเย็นประมาณ 30 นาที มันจะช่วยทำให้ไปยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยข้าวแป้งน้ำตาลได้ 50% ดังนั้นไม่ได้หมายความว่านิวล็อกจะทำให้ข้าวแป้งน้ำตาลไม่ย่อยเลยไม่ใช่ มันทำให้ย่อยช้าลง และก็ย่อยน้อยลงประมาณ 50% มันก็เลยส่งผลทำให้ตัวมวลอุจจาระของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นดังนั้น คนที่ทานนิวล็อกระบบการขับถ่ายจะดี เพราะว่ามวลอุจจาระเนี่ยมันเกิดจากการที่มีข้าวบางส่วนเนี่ยที่มันย่อยไม่หมดนะครับ มันก็จะถ่ายออกไปนะครับทำให้มวลอุจจาระมากขึ้นนะครับนิวล็อกปกติ 1 กล่องมี 20 เม็ดนะครับ ราคา 390 ใช่ไหมนะครับ พิเศษเฉพาะไลฟ์นี้นะครับ พิมพ์ 312 ได้ พิมพ์ 312 แล้วแคปหน้าจอข้างบนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แคปหน้าจอนะครับ พอไปบอกว่าขอซื้อนิวล็อกแอดมินผมจะซื่อสัตย์มาก เขาจะบอกว่านิวล็อกราคา 390 บาท ค่าส่ง 50 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเก็บเงินปลายทางจะเพิ่มอีก 70 บาท ดังนั้นใครก็ตามที่อยากได้ราคาพิเศษ 312 พิมพ์ 312 แล้วแคปหน้าจอตรงนี้ไปยืนยันกับน้องแอดมินได้เลยนะครับ